คู่แต่ละคู่เนี่ยว่าบางทีเขาเรียกว่าร้อยพ่อพันแม่เนาะความชอบไม่เหมือนกัน คือเขาเรียกว่าบางคนมันไม่ได้มันไม่ได้เก่งเหมือนกันนะนะเลยบอกว่าไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการฝึกฝนมาไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเรามีคู่ของเราแล้วเราต้องการเพิ่มความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาจจะต้องพูดคุยกับเขาหน่อย เพื่อเขาเรียกว่ารักษาสมดุลในการมีเพศสัมพันธ์กันนะนะเพราะว่าหลายๆคู่เนี่ยที่บางทีเขามีอะไรกันแล้วมันเกิดปัญหาเตียงหักเพราะเนื่องจากว่าไม่เคยคุยกัน การที่คู่ของเราคุยกันเนี่ยมันสามารถจูนกันได้นะแต่บางทีต่อให้คุยกันแล้วจูนกันแล้วเนี่ยเออมันก็ยังไม่เขาเรียกว่าอารมณ์มันไม่พาไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิธีแก้มีง่ายๆเลยสมัยนี้นวัตกรรมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่านวัตกรรมพิเศษแล้วสำหรับผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันสามารถกินได้กินเข้าไปเนี่ยนะมันจะเพิ่มสมดุลในการ featuring ให้อารมณ์เนี่ยมันมันมันพร้อมสู้ถ้าผู้ชายก็พูดง่ายๆว่าแข็งนั่นแหละแข็งแล้วก็มีอารมณ์อึดถ้าเป็นผู้หญิงก็มีน้ำหล่อลื่นมามีอารมณ์ร้อนอยากร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยก็คือตัวนี้เลยเป็นบอสชายกับบอสหญิงส่วนวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยเป็นโปรโมชั่นสำหรับลอยกระทงนะซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ็น พี Gel บอสผู้ชายบอสผู้หญิงเนี่ยซื้อสองชิ้นจะค้ากันก็ได้นะหรือจะเอาเหมือนกันก็ได้ซื้อสองชิ้นเนี่ยปกติก็แถมแถมหนึ่งอย่างอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าสมมุติในวันนี้วันลอยกระทงเนี่ยเราจะแถมเสื้อพิมพ์เนี่ยมูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาทอีกหนึ่งตัวเลยพูดง่ายๆแถมกับแจกเฉพาะวันลอยกระทงเท่านั้นนะ